สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้ โดยให้ไพ่นำทาง สื่อสาร ข้อความจากจักรวาลถึงคุณ เป็นเรื่องสำคัญ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความนำทางจากจักรวาลเป็นเรื่องสำคัญถึงคุณ สำหรับการอ่านไพ่จะเป็นความหมายทางด้านจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้ ให้คำคมวลี keyword ข้อคิดคำนำทาง จากจักรวาลผ่านไพ่ถึงคุณ เป็นเรื่องสำคัญ สำหรับวันนี้พลังงานโดยภาพรวมของคุณ จะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทาง ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ สู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ ไปที่1 9ถ้วย ความสุข ความพึงพอใจ ความสบายใจ การก้าวข้ามจากความทุกข์วิบากกรรม การหมดทุกข์หมดโศก และการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งความพึงพอใจของคุณ ความพร้อมทางด้านความเป็นอยู่ ความมั่นคงในชีวิต ความมั่งคั่งทางด้านการเงินอาชีพ และการมีชื่อเสียง คุณจะได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด จุดแห่งความพึงพอใจ และจะได้ใช้ชีวิต ในแบบที่คุณต้องการ เลข9เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ บทสรุปและบทเรียนสุดท้ายก่อนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ ความสำเร็จความอิ่มเอมใจ หรืออุปสรรคสุดท้ายก่อนถึงเป้าหมายใหญ่ ความหมายสำคัญของไพ่9ถ้วย ความสุขที่ได้รับจากความสำเร็จ คำสำคัญ ได้รับเสียงชื่นชมที่สมควร ช่วงเวลาแห่งความสุข เป้าหมายสำเร็จแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะมาถึง ความพึงพอใจ ความสุขโดยทั่วไป ความปรารถนาจะเป็นจริง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่9ถ้วย ถึงเวลาฉลองกับชัยชนะของคุณ คุณได้บรรลุเป้าหมาย ของภารกิจ และนี่คือช่วงเวลาสำคัญ ที่คุณควรภาคภูมิใจในตัวเอง ใช้เวลากับความสุขและความอิ่มเอมใจของคุณให้เต็มที่ ความสุข ความสำเร็จ และความอิ่มเอมใจ การได้ใช้ชีวิต ในแบบที่คุณพึงพอใจ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ สิ่งที่คุณควรรู้สำหรับวันนี้ จากจักรวาลนำทาง ใบที่สอง ข้อความนำทางจากจักรวาล ถึงคุณ ราชินีไม้ ราชินีไม้คือความสำเร็จและชัยชนะ ความสำเร็จในสิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่ทุ่มเท ความฝัน หน้าที่การงานและภารกิจของคุณ พลังแห่งการขับเคลื่อน ความมุ่งมั่นความพยายาม การเปิดใจ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ จะนำพาคุณสู่ ชัยชนะและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความหมายสำคัญของไพ่ราชินี เป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความฉลาด สัญชาตญาณและการนำพา ความเป็นผู้ใหญ่ปัญญาและความเข้าใจในตัวเอง ความหมายสำคัญของไพ่ราชินีไม้ ความมั่นใจและความเป็นผู้นำที่โดดเด่น คำสำคัญ มีพลังและอำนาจ ควบคู่กับการเป็นหญิงที่แข็งแกร่ง แนวทางที่เป็นเอกลักษณ์และมั่นใจ แข็งแกร่งและบำรุงเลี้ยง ช่วยเหลือและใจดี การเชื่อมต่อทางสังคม ความกล้าหาญ ความมั่นใจ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณ ของไพ่ราชินีไม้ เธอเป็นราชินีที่เปี่ยมไปด้วยพลังความกระตือรือร้น ความมั่นใจ เธอสามารถเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ นี่อาจเป็นสัญญาณที่ดีของคุณ ความสำเร็จ ชัยชนะ และการก้าวขึ้นสู่บทบาทใหม่ของคุณ การเป็นผู้นำทาง ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ วลี keyword ข้อคิดคำคม จากจักรวาลเพื่อนำทางคุณ สู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ แห่งจิตวิญญาณ ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ สองถ้วย การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้น ความสุข ความสัมพันธ์ ความรักครั้งใหม่ สังคมใหม่หรือมิตรภาพใหม่ๆที่เข้ามา หรือความรักและการเข้าใจในตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งมิตรภาพที่สวยงาม เลข2เป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางที่ต้องเลือก และสมดุลของชีวิต การตัดสินใจความร่วมมือ ความสมดุล ความหมายสำคัญของไพ่สองถ้วย พลังแห่งความสัมพันธ์และความเข้าใจ คำสำคัญ ความรู้สึกที่ผูกพันกัน การประสานทางอารมณ์ มีแต่ความดีงาม การร่วมมือกัน ความเข้ากันได้ ความดึงดูดใจซึ่งกันและกัน และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่สองถ้วย ความสัมพันธ์ที่สมดุลและเต็มไปด้วยความเข้าใจ ถ้าคุณกำลังมีคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง หรือมิตรภาพที่เชื่อมโยงกัน นี่คือสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี ความสุข ความสัมพันธ์ และการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของหัวใจ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ ถึงคุณจากจักรวาลสำหรับวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง ข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่ 4 5 เหรียญคือบททดสอบ วิบากกรรม และความท้าทาย การทดสอบความอดทน แรงใจ การต่อสู้และความแข็งแกร่งของคุณ และการแก้ปัญหา บททดสอบวิบากกรรม ความทุกข์ยากลำบาก วิบากกรรมทางด้านการเงิน ความขาดแคลน บททดสอบบทเรียนที่จะเข้ามาสอน ให้เรียนรู้ เติบโต แข็งแกร่ง และก้าวข้ามผ่านมันไป ค่ำคืนอันมืดมิดที่หนาวเหน็บก่อนถึงรุ่งเช้าวันใหม่ที่สวยงาม เลข 5 เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงความท้าทาย และบทเรียนของชีวิต ความท้าทายอุปสรรคและโอกาสในการเติบโต แต่ในทุกการเปลี่ยนแปลงมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ คำสำคัญ ความหมายสำคัญของไพ่5เหรียญ ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก คำสำคัญ คืนที่มืดมนของจิตวิญญาณ คืนมืดมิดที่สุดก่อนรุ่งสาง ถูกทิ้งไว้ในความหนาวเหน็บ ความยากลำบากทางการเงิน ช่วงเวลาของโชคร้าย ความกังวลและความล้มเหลว ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่5เหรียญ รู้สึกโดดเดี่ยว เครียดเรื่องเงิน หรือกลัวการสูญเสียบางอย่างอยู่ใช่ไหม แต่จำไว้ว่า ความลำบากเป็นแค่ช่วงหนึ่งของชีวิต เพียงอดทน และมองหาแสงสว่างที่รออยู่ข้างหน้า แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ การก้าวข้ามจากบททดสอบ และบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณ ก่อนรุ่งอรุณแห่งฟ้าวันใหม่ที่สวยงาม ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่ 5 ข้อความนำทางจากจักรวาล The Empress คือสัญลักษณ์ของผู้ให้ สัญลักษณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ การให้ การเยียวยา การแบ่งปัน การเป็นที่ปรึกษา การนำทาง การส่องแสงสว่าง พลังของ The Healer ผู้เยียวยา พลังของผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ และสัญลักษณ์แห่งความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความพร้อมในชีวิต และจิตวิญญาณ ความหมายสำคัญของไพ่ The Empress ชื่นชมความงามในชีวิต ฉันถูกครอบงำด้วยความรักและความอุดมสมบูรณ์ ใช้พลังสร้างสรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์ การสร้างชีวิต ศิลปะและความอุดมสมบูรณ์ โอกาสใหม่ พลังแห่งความเป็นหญิงในตัวเราทุกคน ยอมรับการเติบโต และมีพลังอำนาจเหนือชีวิต คือพลังแห่งความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และพลังแห่งผู้ให้ ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญถึงคุณสำหรับวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดให้ไพ่สื่อสาร ข้อความนำทางจากจักรวาลถึงคุณ ใบที่ 6 ข้อความนำทางจากจักรวาล The Magician The Magician คือพลังงานตัวตนของคุณ ผู้มีพรสวรรค์ อำนาจวิเศษ เวทมนต์ลึกลับในตัวตน คุณมีความสามารถมากมาย มีสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ คุณสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นความจริงได้ เพียงมีการลงมือทำ การกระทำ การขับเคลื่อนของคุณจะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณมีเวทมนต์ที่มหัศจรรย์อยู่ภายใน ความหมายสำคัญของไพ่ The Magician คุณสามารถทำทุกสิ่งสำเร็จได้ มีแรงบันดาลใจและพร้อมที่จะเริ่มต้น อิทธิพลและความสามารถของคุณเพิ่มขึ้น คุณมีพลังที่จำเป็น ใช้ศักยภาพให้เต็มที่ ความสามารถและทักษะที่ประสบความสำเร็จ มีความเชี่ยวชาญ มีความมุ่งมั่น พรสวรรค์ และอำนาจวิเศษที่อยู่ในตัวคุณ คือข้อความนำทางจากจักรวาล ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญวลี keyword ข้อคิดคำคม จากจักรวาลเพื่อนำทางคุณ สู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ ใบที่ 7 ข้อความนำทางจากจักรวาล Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม ฟ้าวันใหม่ อรุณรุ่งที่สวยงาม การเริ่มต้นการผจญภัย การเรียนรู้ และการก้าวเดินสู่เส้นทางใหม่ของคุณ เส้นทางแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความรุ่งเรืองในชีวิต และจิตวิญญาณ ไพ่เด็กเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ การเรียนรู้และพลังแห่งความกระตือรือร้น พลังงานอ่อนเยาว์ ความอยากรู้อยากเห็น และการเตรียมพร้อมเข้าสู่เส้นทางใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่เด็กถือเหรียญ โฟกัสที่เป้าหมายและการเรียนรู้เพื่ออนาคต คำสำคัญ การแสวงหาความรู้ ความหลงใหลในสิ่งที่คุณสนใจ มีสิ่งให้เรียนรู้อีกมากมาย ข่าวดีในเรื่องทางโลก การเริ่มต้น และความมั่นคง ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่เด็กถือเหรียญ นี่คือช่วงเวลาของการเรียนรู้ ฝึกฝนและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ทุกก้าวที่คุณเดินไปในตอนนี้ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงของอนาคต จงก้าวเดินต่อไป สู่เส้นทางที่ใช่ และความสำเร็จที่คุณรอคอย ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทางเรื่องสำคัญ พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้จะโดดเด่นเป็นเรื่องใดสำคัญ ให้ไพ่นำทาง ใบที่ 8 ข้อความจากจักรวาลถึงคุณ เด็กถือไม้ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน การเริ่มต้นใหม่ การผจญภัย และการเดินทางสู่เส้นทางใหม่ของคุณ การเดินทางผ่านบททดสอบ ความทุกข์ยากลำบาก และการผจญภัยมากมาย เพื่อก้าวข้าม เพื่อเติบโต เพื่อความแข็งแกร่งของชีวิต และจิตวิญญาณ ไพ่เด็กเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ การเรียนรู้และพลังแห่งความกระตือรือร้น พลังงานอ่อนเยาว์ ความอยากรู้อยากเห็น และการเตรียมพร้อมเข้าสู่เส้นทางใหม่ ความหมายสำคัญของไพ่เด็กถือไม้ พร้อมลุย เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ คำสำคัญ ความกล้าที่จะเดินต่อไป ยืนหยัดในแรงกดดัน ปกป้องสิ่งที่เชื่อมั่น การทดสอบความเชื่อมั่น ไม่มีอะไรจะทำลายจิตใจคุณได้ ขอบเขตความหวังอันยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่เด็กถือไม้ ความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจ ผลักดันให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากเขตปลอดภัยของตัวเอง การผจญภัย และโอกาสกำลังรออยู่ข้างหน้า จงก้าวเดินต่อไป สู่เส้นทางใหม่ของคุณ ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญวลี keyword ข้อคิดคำคม จากจักรวาล ผ่านไพ่ถึงคุณ เพื่อการนำทาง ใบที่ 9 ก่อนบทสรุปส่งท้าย ข้อความนำทางจากจักรวาล 6 เหรียญคือพลังแห่งการรับและการให้คือสมดุลแห่งจักรวาล คุณกำลังจะรับความช่วยเหลือจากจักรวาล จักรวาลกำลังนำทาง ส่องแสงสว่าง หยิบยื่นความช่วยเหลือมาจากคุณ คุณจะได้ก้าวข้ามหลุดพ้น จากปัญหาที่เผชิญอยู่ วิบากกรรม ความขาดแคลน ความทุกข์ยากลำบาก ค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณ จักรวาลกำลังหยิบยื่นนำทาง ความช่วยเหลือมายังคุณ ให้ก้าวข้ามจากความมืด สู่แสงสว่าง และการเดินทางครั้งใหม่ สู่รุ่งเช้าวันใหม่ที่สวยงาม เลข 6 เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าความสมดุล และบทเรียนแห่งความเมตตา การก้าวไปข้างหน้าความสมดุลและการเรียนรู้จากอดีต ความหมายสำคัญของไพ่6เหรียญ การให้และการรับอย่างสมดุล คำสำคัญ จักรวาลเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความสมดุลของทรัพยากร การให้และการรับ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงิน การเป็นคนใจกว้าง ความโชคดีโดยทั่วไป ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่6เหรียญ วันนี้คุณกำลังอยู่ในบทบาทของผู้ให้หรือผู้รับ ไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังแห่งความสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านการเงิน การงาน หรืออารมณ์ความรู้สึก จงแบ่งปันเมื่อมีโอกาสให้ และรู้จักเปิดใจรับเมื่อต้องการ พลังแห่งการรับ และการให้สมดุลที่ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล ข้อความต่อไปคำแนะนำคำนำทาง เรื่องสำคัญจากจักรวาลถึงคุณสำหรับวันนี้ บทสรุปโดยภาพรวมจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำคัญ พลังงานของคุณสู่เส้นทาง แห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบที่ 10 บทสรุปบทส่งท้าย ราชินีถ้วย คือการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์แห่งความสุข และชัยชนะ วัฏจักรที่สมบูรณ์ และจุดสูงสุดของคุณ การก้าวขึ้นสู่จุดแห่งความสุข ความพึงพอใจ ความฝันที่เป็นจริง และการได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ไพ่ราชินีเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความฉลาด สัญชาตญาณและการนำพา ความเป็นผู้ใหญ่และปัญญา ความเข้าใจในตัวเอง ความหมายสำคัญของไพ่ราชินีถ้วย ราชินีแห่งหัวใจและความอ่อนโยน คำสำคัญ สมดุลและเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เล่าเรื่องของคุณให้ฉันฟัง ผู้มีความเห็นอกเห็นใจ เมตตาเอาใจใส่ สนับสนุน รับฟังได้ดี อบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยความรัก เป็นที่ปรึกษา เป็นที่รักใคร่ ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ราชินีถ้วย เธอเป็นผู้ฟังที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา และสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง เธอชวนให้เราฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และยอมรับอารมณ์ของเราโดยไม่ต้องซ่อนเก็บมันไว้ พลังแห่งความสุข และพลังแห่งการให้ การเยียวยา การนำทาง การส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นต่อไป คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บทสรุปโดยภาพรวมพลังงานของคุณ สู่การก้าวเข้าสู่เส้นทาง แห่งการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาล คุณกำลังจะก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งชีวิต จุดแห่งความสุข และความพึงพอใจ ความเบิกบานสำราญใจ ความมีพร้อมในทุกด้านของชีวิต การงาน การเงิน ความเป็นอยู่ ความมั่นคงในชีวิต และจิตวิญญาณ และการก้าวข้ามจากบททดสอบ วิบากกรรม ความขาดแคลน ความทุกข์ยากลำบาก ค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณ คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านพ้นมันไป สู่การเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่ความสุขความสัมพันธ์ครั้งใหม่ เส้นทางที่ใช่ เส้นทางที่คุณเลือกด้วยหัวใจ การเริ่มต้นใหม่ ด้วยพลัง ความสามารถ สติปัญญา และพลังบุญบารมีของคุณ คุณจะเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางที่ใช่ เส้นทางแห่งความสุข ความสงบที่แท้จริง การได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณพึงพอใจ ความเบิกบานสำราญใจ และการเดินทางสู่ความสุขครั้งใหม่ แห่งจิตวิญญาณ คุณกำลังจะก้าวข้ามจากค่ำคืนอันมืดมิดที่หนาวเหน็บ สู่รุ่งอรุณวันใหม่ที่สวยงาม ฟ้าใหม่ เส้นทางใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ของคุณ จักรวาลกำลังหยิบยื่นโอกาส ความช่วยเหลือมายังคุณ คุณกำลังจะรับโอกาสจากจักรวาล สู่การเริ่มต้นใหม่ เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ เส้นทางที่ใช่ สิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณตัดสินใจ การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ของคุณ ด้วยพลัง อำนาจ สติปัญญา และบุญบารมี คุณจะได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของคุณ บัลลังก์แห่งความสุข ความภาคภูมิใจ และความพึงพอใจ การได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ความพร้อม ในทุกด้านของชีวิต อิสรภาพแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ และการเริ่มต้นสู่บทบาทใหม่ การเป็นผู้นำ ผู้ให้ ผู้แบ่งปัน ผู้เยียวยา ผู้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ พอที่จะให้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป เป็นผู้นำทาง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป คุณคือผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ คือพลังแห่งรักไร้เงื่อนไข ไพ่เมเจอร์คณะที่สวยงามของคุณ ตัวตนของคุณคือไพ่ The Empress พลังแห่งความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตและจิตวิญญาณ และพลังของผู้ให้ The Healer ผู้เยียวยา ผู้เป็นที่ปรึกษา ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นต่อไป และไพ่ The Magician คือตัวตนของคุณ ผู้มีความสามารถ พรสวรรค์ เวทมนต์ และสติปัญญาอยู่ภายใน คุณมีความสามารถมากมายและพลังวิเศษ ซ่อนอยู่ในตัว มีสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ พลังแห่งบุญบารมีของคุณ จะนำพาคุณก้าวข้ามจากความทุกข์ วิบากกรรม บททดสอบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ สู่เส้นทางใหม่ ความสุข ความสัมพันธ์ มิตรภาพใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ การผจญภัย การเดินทางสู่เส้นทางใหม่ คุณจะรับความช่วยเหลือจากจักรวาล จักรวาลจะหยิบยื่นโอกาสและความช่วยเหลือมายังคุณ สู่การก้าวต่อไป สู่เส้นชัยและความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของคุณ ในจุดที่คุณพึงพอใจ บัลลังก์แห่งชัยชนะ ความสุข ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ในชีวิตและจิตวิญญาณ และการเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ของคุณ การเป็นผู้ให้ ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป คุณคือพลังของผู้นำและผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ไพ่ The Empress ราชินีไม้ ราชินีถ้วย คุณคือพลังแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ พลังแห่งความสำเร็จ และพลังแห่งผู้ให้ ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ให้กับผู้อื่นต่อไป คุณคือ The Healer ผู้เยียวยา ผู้มีพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน พลังแห่งการให้ พลังแห่งรักไร้เงื่อนไข คือภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณกำลังจะก้าวข้ามจากค่ำคืนอันมืดมิด สู่รุ่งเช้าวันใหม่ที่สวยงาม การเดินทางครั้งใหม่ เส้นทางใหม่และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ จักรวาลจะคอยสนับสนุนเส้นทางของคุณ คุณกำลังจะรับความช่วยเหลือจากจักรวาล บทสรุปส่งท้ายด้วยความหมายทางด้านจิตวิญญาณ ของไพ่ที่เป็นกุญแจสำคัญของคุณ คือไพ่ The Empress ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และพลังแห่งผู้ให้ ผู้เยียวยา ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ The Empress คือราชินีแห่งธรรมชาติ และพลังสร้างสรรค์แห่งจักรวาล ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก พลังจักรวาลและเทพีผู้ให้กำเนิด ไพ่ The Empress คือไพ่หมายเลข3คือพลังสามัคคีแห่งตรีเอกานุภาพ ตรีเอกานุภาพศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งการสร้างสรรค์เข้ารวมกัน พลังแห่งจักรวาล ลมหายใจแห่งจักรวาลที่ให้ชีวิต แก่ทุกสรรพสิ่ง ผู้ให้ชีวิต ตัวแทนความลับสุดยอดแห่งจักรวาล คือพลังงานแห่งผู้ให้ ผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง ให้กับผู้คน ขอขอบคุณความหมายที่สวยงามทางด้านจิตวิญญาณ ของไพ่ทาโร่โดยหมอมิวจากเพจ Tarot of Magic และเพจ Tarot and Thai Astrology ความหมายทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ทาโร่ที่สวยงามโดยหมอมิว บทสรุปปิดท้ายด้วยวลี keyword ทางด้านจิตวิญญาณของไพ่ The Empress ที่เป็นกุญแจสำคัญของคุณ ไพ่ The Empress คือราชินีแห่งธรรมชาติ และพลังสร้างสรรค์แห่งจักรวาล หัวใจของวงล้อธรรมชาติ เธอไม่ใช่แค่ผู้ให้ชีวิต แต่คือตัวแทนแห่งความลับสุดยอดของจักรวาล การสร้าง การรักษา การทำลายล้าง เพื่อให้วัฏจักรดำเนินต่อไป ทุกความรักและความโกรธของเธอ คือแรงสั่นสะเทือนที่จะเปลี่ยนแผ่นดิน ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ